สวัสดีครับวันนี้เหล่าซือขอเล่ากลับมาแล้วนะครับกับดาบเสียดฟ้าในตอนนี้เป็นตอนที่ 9 แล้วครับตอนที่แล้วเนี่ยเป็นการร่วมมือกันระหว่าง2สำนักใหญ่หรือ2ขุมกำลังใหญ่ของเมืองหลวงนะครับที่กำจัดกวนฉิกเจ็ดศักดิ์สิทธิ์หลงฟ้าได้แล้วแล้วก็ทั้งอุนยิ้วลุยซุงเนี่ยก็แยกย้ายไปว่าจะไปพักกันที่ตึก6 หุนครึ่งส่วนเตียถั่วกับถังปองงูเนี่ยเขาก็แยกตัวมากินเหล้ากันกลับมาที่เนื้อเรื่องของเราครับลุยซุ่งเนี่ยเมื่อแยกออกมาจากเหตุการณ์คราวที่แล้วแล้วก็นั่งรถม้านะครับแล้วก็เอาโลงเนี่ยโลงสีดำคราวที่แล้วเนี่ยใส่รถม้ามาด้วยแล้วก็นั่งปรึกษากับเต็กป่วยเกียร์เขาว่าเอ๊ะทำไมเนี่ยโซมั่งจิ้มเนี่ยถึงต้องมีอาการขนาดนั้นมีอาการโกรธแล้วก็เลื่อนเวลานัดหมายเนี่ยให้ไวขึ้นเนี่ยเป็นวันพรุ่งนี้ตอนเที่ยงก็วิเคราะห์กันว่าเอ๊ะโซมั่งจิ้มมันไม่สบายหรือเปล่ามันเจ็บมากหรือเปล่าหรือว่าบาดแผลที่ขามันเจ็บมากเลยต้องรีบๆให้จบเหตุการณ์พวกนี้ลงไปเร็วๆหรือว่ามีความจำเป็นอะไรก็พยายามคาดเดากันต่างๆนานานะครับก็ยังไม่ได้บทสรุปแต่ขอบอกไว้ก่อนว่าไอ้โลงใหญ่สีดำอันนั้นนะมันมีความสำคัญกับลุยซุ่งมากนะครับแล้วก็ทั้งคนแบกคนหามเนี่ยต้องคัดเป็นพิเศษทำความสะอาดไม่ให้เลอะเทอะมือไปจับไม่ได้ถ้าไม่จำเป็นถ้าไม่ได้รับอนุญาตก่อนเคยมีหัวหน้าตึกอยู่คนนึงครับแอบเอามือเนี่ยไปแตะลงไอ้โลงดำโลงเนี่ยเพราะอยากรู้ข้างในเป็นอะไรปรากฏว่าพอลุยซุ่งรู้นะครับถึงกับตัดนิ้วของหัวหน้าตึกนั้นออกไปเลยนะครับแล้วก็แทบจะไล่ออกจากสำนักเลยด้วยซ้ำนั่งรถม้ามาสักพักครับเต็กปุยเกียก็เอ่ยปากกับลุยซุ่งนะครับว่ามีอยู่พักหนึ่งเนี่ยโซมั่งจิ้มเนี่ยกับเอี้ยเบาะเสียเคยมาทาบทามตัวเองให้ไปอยู่ที่หอลมพิรุณโปรยด้วยลุยซุ่งเนี่ยก็ไม่ถามนะครับว่าเต็กปุยเกียตัดสินใจยังไงเพราะว่ารู้อยู่แล้วว่าเต็กปุยเกียเนี่ยเป็นสหายที่รู้ใจใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยไว้วางใจไม่ถามไถ่ต่อไปกลับมาทางฝ่ายหอลมพิรุณโปรยครับเมื่อโซมั่งจิ้มกับแปะช่วยป่วยแล้วเฮ้งเซียวเจี๊ยเนี่ยเดินทางมาถึงภายในของหอลมพิรุณโปรยเนี่ยเฮ้งเซียวเจี๊ยก็พยายามจะไกล่เกลี่ยเขาว่าโอ๊ยพี่ใหญ่พี่รองทะเลาะกันทำไมอะไรเงี้ยปรากฏว่าโซมังจิ้มกับแปะช่วยป่วยเขามองหน้ากันเขาก็บอกเฮ้ยไม่ใช่ตะเกียเล่นละครจะให้ทางตึก6 ขุนครึ่งเนี่ยเข้าใจผิดว่าเอ๊ะเรามีความขัดแย้งกันภายในอะไรประมาณอย่างนั้นทำให้คาดเดาการตัดสินใจเนี่ยของทางเราเนี่ยไม่ถูกปรากฏว่าทั้ง3เนี่ยคราวที่แล้วเนี่ยได้เห็นไอ้โลงดำใบนี้ครับก็เลยมีความสงสัยกันว่าในโลงดำเนี่ยมันมีอะไรแน่เป็นใครอยู่ในโลงดำด้วยดีกว่าเอี้ยบอเซียเนี่ยเคยรวบรวมข้อมูลก็เลยชี้แจงไปว่าลุยซุ่งให้ความสำคัญกับโลงดำใบนี้มากเคยมีหัวหน้าตึกคนหนึ่งแอ ไปจับโลงนิดเดียวเนี่ยลุยซุงถึงกับตัดนิ้วออกแล้วก็ขับออกจากสำนักไปเลยโซมั่งจิ้มเนี่ยก็เลยบอกว่าเฮ้ยรู้ชื่อเปล่าว่าใครเป็นคนจับเป็นคนแตะไอ้โลงใบนั้นเยียบเสียไปสืบมาอีกดิไปถามไถ่ให้แน่นอนที่ว่าไอ้ในโลงเนี่ยพอจะรู้ไหมว่าเป็นอะไรโซมั่งจิ้มก็ปรึกษาแผนการนะครับกับเอียบอเซียอะไรประมาณนี้ไปปรากฏว่าคราวนี้เนี่ยแปะช่วยป่วยกับเฮ้งเซียวเจี๊ยะกับรู้สึกว่าเป็นคนนอกนะครับเพราะว่าแผนการหลายๆอย่างเนี่ยพอถามโซมั่งจิ้มเนี่ยโซมั่งจิ้มก็บอกว่าเอาไว้รู้ภายภาคหน้าตอนนี้ยังบอกไม่ได้อะไรประมาณอย่างนี้ทำให้ทั้งสองคนรู้สึกว่าตัวเองกลายเป็นคนนอกอะเหมือนว่าไม่ได้รับความไว้วางใจจากโซมั่งจิ้มครับแต่โซมั่งจิ้มก็พูดแบบนั้นน่ะอาจจะเป็นเพราะว่ากลัวความลับรั่วไหลหรือว่าหน้างานไม่เป็นอย่างที่คิดเลยอยากบอกกว้างๆไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวค่อยตัดสินใจอีกทีนึงประมาณนั้นนะก็ต้องเข้าใจด้วยแต่จะมีความกินแหนงแคงใจกันนิดหน่อยระหว่างพี่น้องนะครับกลับมาทางฝ่ายถังปองมูและเตียถั่วที่ไปนั่งกินเหล้ากันนะครับโอ้ยพากันกินเหล้าสนิทสนมกันเชียวนะครับตอนนี้สองคนคุยกันหยอกล้อกันแซวกันถามถึงที่มาว่าเป็นยังไงไปรู้จักลุยซุ้งได้ยังไงถังปองมูก็เลยถามเตียถั่วครับว่าเอ้ยไปรู้จักลุยซุ้งได้ยังไงเตียถั่วก็เลยเล่านะครับว่ามีอยู่วันหนึ่งครับมีนักฆ่าคนหนึ่งชื่ออ้วนงั่งอ้วนงั่งเนี่ยเข้ามาขโมยคัมภีร์ดาวลักษ์เนี่ยของตัวเจไปตัวเจเนี่ยคือไลท์ตัวเจนะครับของกลุ่มลมหวนเจ็ดสายชมรมดอกท้อที่เคยเกริ่นไว้บ้างแล้วว่าเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่จะโผล่ขึ้นมาเตียถั่วเนี่ยก็เลยติดตามอ้วนงั่งเนี่ยไปนะครับแต่ว่าเตียถั่วเนี่ยสู้อ้วนงั่งไม่ได้แต่ถึงกระนั้นเนี่ยก็ขโมยอาวุธของอ้วนงั่งเนี่ยออกมาจากตัวเนี่ยถึง36ชนิดเอาอาวุธเข้ามาหมดตัวขนาดนั้นเตียถั่วยังสู้ไม่ได้ครับก็ตกเป็นรองแต่อยู่ๆเนี่ยก็มีเสียงผู้หญิงเนี่ยดังขึ้นมาครับว่าประมาณว่าเฮ้ยทำไมเรื่องแค่นี้จะต้องให้ข้าออกโรงเองหรือยังไงอ้วนงั่งได้ยินเสียงที่ตะโกนออกมาเป็นผู้หญิงเนี่ยก็เข้าใจว่าเป็นไลท์ตัวเจนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยเพ่นหนีออกไปเพราะว่าไลท์ตัวเจเนี่ยน่าจะเก่งมากๆคนหนึ่งก็เลยทำให้เตียถั่วเนี่ยรอดมาได้แต่เตียถั่วรู้เลยว่าเสียงที่ตะโกนมานะไม่ใช่ไลท์ตัวเจปรากฏเสียงที่ตะโกนมาเนี่ยเป็นลุยซุ้งครับลุยซุ้งกับเตียถั่วก็เลยรู้จักกันตอนนั้นแล้วก็บอกว่าอีกสักพักเนี่ยเดี๋ยวไอ้อ้วนงั่งเนี่ยต้องกลับมาแน่ๆเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยลุยซุงก็เลยแนะนำวิธีที่จะเอาชนะอ้วนงั่งให้เตียถั่วครับลุยซุงเนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่รู้จักวิทยายุทธแต่ว่าด้วยความที่ว่าเป็นลูกสาวของขุมกำลังสำคัญในเมืองหลวงใช่ไหมก็ศึกษา แนวทางวรยุทธ์ของสำนักต่างๆไว้มากมายนะครับก็สามารถที่จะแนะนำเตียถั่วได้ปรากฏว่าอ้วนงั่งกลับมาจริงๆครับแต่คราวนี้อ้วนงั่งเนี่ยสู้เตียถั่วไม่ได้ครับเตียถั่วรู้ถึง วิธีเอาชนะแล้วก็เลยทำให้สามารถเอาชนะอ้วนงังและอ้วนงังก็หลบหนีไปได้เตียถั่วก็เลยพาลุยซุงนะครับกลับไปที่ที่ตั้งของกลุ่มลมหวนเจ็ดสายชมรมดอกท้อเนี่ยทั้งหมดเนี่ยคือเดิมเขามีแค่7คนทีนี้น้องเล็กสุดเนี่ยของเขาชื่อเซียงซออีซึ่งหายตัวไปอย่างลึกลับนะครับคือเป็นน้องเจ็ดเป็นผู้หญิงซะด้วยลุยซุ้งเข้ามาพอดีเลยเป็นผู้หญิงเหมือนกันด้วยอายุน้อยสุดด้วยทั้งหมดก็เลยเรียกลุยซุ้งเนี่ยเป็นน้องเจ็ดเหมือนกันโดยเตียถั่วเนี่ยเป็นพี่ห้านะครับแล้วก็มีไลโตเจเนี่ยเป็นพี่ใหญ่พอเตียถั่วเล่าถึงความสัมพันธ์ตัวเองกับลุยซุ้งแล้วเนี่ยถังปองูก็กลับดื่มเหล้ากันต่อยหน่อยครับปรากฏว่าสักพักครับถังปองูก็ปวดฉี่ครับก็เลยบอกเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงขอไปฉี่หลังร้านแป๊บนึงถังปองูก็เลยเดินออกไปหลังร้านแล้วก็ไปฉี่ในระหว่างนั้นนะครับเตียถั่วเนี่ยกลับถูกจอมดาบ3คนนะครับเข้ามาลุมทำร้ายนะครับพอคล้อยหลังถังปองูไปกลับมีนักฆ่าที่เป็นจอมดาบ3คนเนี่ยเข้ามาลุมทำร้ายเตียถั่วถังปองูเองก็ไม่ใช่ดีไปกว่านั้นนะครับในจังหวะที่เข้าห้องน้ำเนี่ยปรากฏว่ามีกลุ่มนักฆ่านะครับใส่ชุดดำใช้ทวนเป็นอาวุธซุ่มอยู่ข้างๆห้องน้ำรอบห้องน้ำเลยด้วยความที่ถังปองูเนี่ยเมามากก็เลยไม่ได้สังเกตในตอนแรกที่เดินผ่านไปปรากฏว่าพอเข้าไปห้องน้ำเนี่ยกลับรู้สึกว่าเอ๊ะเสียงมันแปลกๆแล้วฝนก็ตกด้วยมันก็แปลกๆมันรู้สึก เงียบๆผิดปกติไปหน่อยปรากฏว่าจริงอย่างที่คาดครับนักฆ่ากลุ่มหนึ่งที่ใช้ทวนทั้งหมดเนี่ยเอาทวนแทงเข้าไปในห้องน้ำครับถังปองงูเนี่ยจับสังเกตได้แล้วก็เลยกระโดดทะลุหลังคาออกมาครับแล้วก็พุ่งพรวดวิ่งกลับมาหาเตียถั่วแต่กลับว่าเห็นเตียถั่วเนี่ยก็โดนทำร้ายด้วยกลุ่มนักฆ่า3คนที่ใช้ดาบเตียถั่วเนี่ยเห็นอย่างนั้นว่าถังปองงูวิ่งวิ่งนำหน้านักฆ่าที่ใช้ทวนมาเนี่ยเตียถั่วใช้ไหวพริบนะเรียกจอมดาบ3คนที่เป็นนักฆ่าที่มาฆ่าตัวเองว่าพี่ใหญ่พี่รองพี่สามอะไรประมาณนี้ว่าเฮ้ยน้องห้าโดนทำร้ายมาหมายถึงถังปองงูนักฆ่าที่ใช้ทวนวิ่งตามถังปองงูมาเนี่ยก็เข้าใจว่านักฆ่ากลุ่มที่ใช้ดาบเนี่ยเป็นเพื่อนหรือเป็นพวกเดียวกับถังปองงูเพราะฉะนั้นเลยก็เลยเข้ามาต่อสู้กันเองนะครับเตียถั่วกับถังปองงูเนี่ยก็ยืนดูได้อย่างสบายใจมากเลยอยู่ๆก็มีจอมยุทธลึกลับคนหนึ่งครับบุกเข้ามาสังหารนักฆ่าที่ใช้ทวนทั้งหมดตายทั้งหมดเหลือแต่นักฆ่ากลุ่มที่เป็นจอมดาบบุรุษลึกลับคนนี้เนี่ยเป็นคนที่จูงวยเม้งเนี่ยใช้มาและจูงวยเม้งก็ปรากฏตัวครับจูงวยเม้งคือหัวหน้ากรมราชทัณฑ์นะครับที่ถือหางข้างตึกหกขุนครึ่งอยู่ชายลึกลับคนนี้นะครับได้ชื่อว่าที่เจ็ดแห่งแผ่นดินที่หนึ่งแห่งแผ่นดินตอนนั้นเนี่ยเป็นตำนานครับคือเซียวชิวจุ้ยเป็นพระเอกในเรื่องนักสู้ขนองศึกของอุนสุยอันที่แกเขียนไว้เพราะฉะนั้นเนี่ยคนเนี้ยได้รับอันดับ7แล้วก็พวกอันดับรองๆต่อมาก็จะอยู่ในเรื่องหลายๆเรื่องของนักเขียนท่านนี้นะครับแล้วก็คอยติดตามกันแล้วกันจูงวยเม้งเนี่ยรู้เลยนะครับว่าจอมดาบทั้ง3คนเนี่ยเป็นคนของเจ้าน้อยปึงก็เลยทำการจะจับกลุ่มขู่ว่าเจ้าน้อยปึงเนี่ยเข้ามาวุ่นวายอยู่กับขุมกำลังทั้งสองนี่เนี่ยถือหางหอลมพิรุณโปรยอย่างงู้นอย่างนี้เนี่ยตัวพวกท่านเนี่ยฆ่าคนตายตรงนี้เนี่ยยังไงก็ต้องโดนทางการจับตัวนักฆ่า จอมดาบทั้ง3คนเนี่ยก็เลยติดสินบนกับจูงวยเม้งครับเป็นเงินเป็นทองจูงวยเม้งก็เลยปล่อยนักฆ่า3คนนี้ไปส่วนคนที่ไม่มีเงินเนี่ยก็คือถังปองงูกับเตียถั่วครับสองคนนี้เนี่ยโดนจูงวยเม้งจับเข้ากรมราชทัณฑ์เข้าไปถังปองงูและเตียถั่วครับโดนจูงวยเม้งเนี่ยสอบสวนอย่างแล้วก็ทรมานอยู่วันกว่าๆวันคืนหนึ่งเลยอ่ะคือโผล่มาพรุ่งนี้เช้ายังโดนทรมานอยู่จูงวยเม้งเนี่ยใช้คนมาทรมานเพื่อจะถามถึงความสัมพันธ์ของเตียถั่วถังปองงูตึกหกขุนครึ่งหอรวมพิรุณโปรยว่าเกี่ยวข้องกันยังไงรู้ลึกตื้นหนาบางแค่ไหนมีอะไรที่จะพอเป็นข้อมูลที่สำคัญได้ไหมแต่ถังปองงูแล้วก็เตียถั่วนะครับนับว่าเป็นลูกผู้ชายครับถูกทรมานแบบปางตายอ่ะก็ไม่ปีปากพูดอะไรนะครับเอาแต่ด่าพวกผู้คุมกับคนที่มาทรมานตัวเองเนี่ยอย่างงู้นอย่างนี้แบบสนุกปากไปเลยอ่ะนะยิ่งแบบสองคนพอเข้าคู่กันก็แบบด่ากันแบบข่มกันไปข่มกันมาอะไรเงี้ยกลายเป็นแบบว่าการสืบสวนเนี่ยทรมานแต่ว่าไม่ได้อะไรขึ้นมาเลยคือไม่ได้ข่าวสารที่สำคัญอะไรเลยแต่ว่าเตียถั่วเนี่ยมั่นใจนะครับว่าจะต้องมีกลุ่มพรรคพวกของตัวเองเนี่ยสามารถช่วยได้อย่างแน่นอนในระหว่างนั้นนะฮะโซมั่งจิ้มเนี่ยก็ได้รับข่าวว่าทางตึกหกขุนครึ่งเนี่ยจะไม่มาตามนัดพรุ่งนี้ตอนเที่ยงแล้วแต่จะบุกตัวเองเนี่ยภายในคืนนี้เที่ยงคืนนี้แล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยบอกให้เฮ้งเสี่ยวเจี๊ยกับแปะช่วยป่วยครับว่าเดี๋ยวเราจะไปบุกตึกหกขุนครึ่งกันตอนนี้เลยคือตึกหกขุนครึ่งนัดกันไว้ว่าพรุ่งนี้เที่ยงก็เลยกะว่าทางหอรวมพิรุณโปรยเนี่ยเดี๋ยวจะต้องมีการเตรียมตัวก็เลยกะว่าถ้าบุกตอนคืนนี้เนี่ยหอรวมพิรุณโปรยเนี่ยไม่น่าจะเตรียมตัวทันซึ่งโซมังจิ้มกลับไปรู้ข่าวมาก่อนเองก็เลยกลายว่าเตรียมตัวกลับไปบุกที่ตึกหกขุนครึ่งให้ตึกหกขุนครึ่งเนี่ยเตรียมตัวไม่ทันซะอย่างนั้นแต่ในระหว่างนั้นเนี่ยอย่าลืมนะครับตอนที่เขาแยกกันออกไปเนี่ยตอนที่กำจัดกวนฉีกไปเนี่ยทั้งเฮ้งเสี่ยวเจี๊ยกับแปะช่วยป่วยไม่ได้ข่าวจากอุนยิวครับลุยซุ้งก็ไม่ได้ข่าวครับเตี้ยถวยถังปองงูนี่ก็หายต่อมไปเลยเนี่ยก็ทำให้ทั้งสองเนี่ยรู้สึกแบบจิตใจภาวะพะวงนิดหน่อยว่าเอ๊ะเขาหายกันไปไหนเนี่ยไม่ส่งข่าวเลยป่านนี้ถ้าจะกลับหรือจะไปไหนก็ควรจะบอกกันบ้างซึ่งตรงนั้นเนี่ยกองกำลังของหอรบพิรุณโปรยก็รวบรวมคนได้นะครับ 18,000 คนแยกย้ายกลับไปทีละ20-30 คนนู่นนี่นั่นย้ายออกไปเคลื่อนที่ตอนกลางคืนไปไม่ให้มีพิรุธเพราะว่าถ้าเกิดเนี่ยแห่กันไปทั้งหมื่นคนเนี่ยเดินไปทางในเมืองเนี่ยทางการต้องสงสัยอย่างแน่นอนนะครับเขาก็เลยค่อยๆทยอยกันไปแต่ปรากฏว่าในระหว่างทางที่เดินไปโซมังจิ้มครับได้รับข่าวอีกครับว่าสี่เทพอสูรเนี่ยกองกำลังสำคัญของตัวเองกลับปูกับดักไม่สามารถจะมาร่วมในคืนนี้ได้ทันเวลาแต่โซมังจิ้มนี่ก็ไม่ได้รู้สึกนะว่า แผนมันต้องเปลี่ยนไปเพราะว่ายังมั่นใจในความสามารถของตัวเองอยู่ในระหว่างนั้นนะจูงวยเม้งเนี่ยที่เป็นหัวหน้าราชทัณฑ์เขาก็นั่งเกี้ยวมา2เกี้ยวเดินตามหลังขบวนของโซมังจิ้มมาเลยเพื่อที่จะไปตึกหกขุนครึ่งทางฝ่ายตึกหกขุนครึ่งกลับต้อนรับอาคันตุกะคนหนึ่งคือเจ้าน้อยปึงเองโทยนะครับปึงเองโทยเนี่ยเขาสนับสนุนฝ่ายหอลมพิรุณโปรยใช่ไหมแต่กลับไปถึงตึกหกขุนครึ่งก่อนแล้วก็ไปอยู่ที่ศาลากลางน้ำสำคัญของทางฝ่ายตึกหกขุนครึ่งเนี่ยรอคอยการมาของพวกโซมังจิมแล้วก็จูงวยเมงอ่ะเหมือนว่าคืนนี้ใครๆก็รู้นะว่าจะมีการบุกกันที่ตึกหกขุนครึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้าน้อยเปิงแล้วก็จูงวยเมงที่เขาถือหางกันสองสำนักเขาก็เลยมาเป็นสักขีพยานว่าคราวนี้เนี่ยสองขุมกำลังใหญ่เนี่ยใครจะแพ้ใครจะชนะใครจะได้ครองอำนาจที่สุดในเมืองหลวงตรงลานหน้าบึงหน้าน้ำตกของตึกหกครึ่งเนี่ยวางไว้ด้วยโลงดำใบนั้นครับโลงดำใบใหญ่สีดำสวยงามเงาแวบซึ่งในนั้นเนี่ยอยู่ๆก็มีคนกระโดดออกมาจากโลงครับเป็นชายชราท่าทางดุร้ายเลยจู่โจมเกี้ยวใบหนึ่งที่จูงไว้เม้งเนี่ยเอามาด้วยนะครับพอเข้าไปเนี่ยไม่เจอคนในเกี้ยวในเกี้ยวไม่มีคนเจอแต่กระดาษใบเดียวก็เลยหยิบขึ้นมาดูคนผู้นี้เนี่ยก็คือพรุ่งนี้พบกันใหม่ของตึกหกขุนครึ่งซึ่งเป็นผู้อาวุโสก็เลยหันมาถามเนี่ยกับพวกโสมังจิมว่าวาจาเป็นสัจจะผู้อาวุโสฝ่ายหอลมพิรุณโปรยไม่มาเหรอตายแล้วใช่ไหมตายด้วยฝีมือของเราไปนานแล้วใช่ไหมต้องบอกว่าวาจาเป็นสัจจะแล้วก็พรุ่งนี้พบกันใหม่เนี่ยเขาเคยต่อสู้กันครับแล้วก็ด้วยความที่เป็นจอมยุทธมีวิทยายุทธสูงส่งพรุ่งนี้พบกันใหม่ก็เลยเดาว่าวาจาเป็นสัจจะเนี่ยน่าจะบาดเจ็บสาหัสแล้วก็ตายไปนานแล้วตั้งแต่ตอนนั้นเหมือนว่าทางฝ่ายหอลมพิรุณโปรยเนี่ยเก็บข่าวปิดข่าวไว้ใช่ครับวาจาเป็นสัจจะเนี่ยไม่มานะครับแต่ว่าอยู่ๆพรุ่งนี้พบกันใหม่เนี่ยก็กระโดดหนีหายออกไปจากตึกหกขุนครึ่งเลยครับเพราะว่าพรุ่งนี้พบกันใหม่เนี่ยหยิบกระดาษที่อยู่ในเกี้ยวนั้นนะกระดาษที่อยู่ในเกี้ยวเนี่ยกลับเป็นว่าวาจาเป็นสัจจะเนี่ยเป็นคนวางไว้แล้วก็เคลือบด้วยยาพิษเพราะฉะนั้นเนี่ยพรุ่งนี้พบกันใหม่ถูกยาพิษแล้วก็กระโดดหนีออกไปในระหว่างนั้นนะครับทั้งหมดก็ลงมือต่อสู้กันลุยซุ่งเนี่ยก็ยังใช้เพชรวิชา9คำช้า9คำเร็วอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่รู้ครับว่า9คำช้า9คำเร็วเนี่ยมันก็เป็นพลังกระแสลมปราณที่ออกมาจากนิ้วใช่ไหมที่คราวที่แล้วเนี่ยตอนต่อสู้กับกวนชิกเนี่ยก็ออกมาเป็นร่างแหโซมั่งจิ้มก็ใช้เพลงดาบแขนเสื้อแดงทำลายปราณที่ออกมาเป็นรูปแหเนี่ยออกไปแต่ในขณะนั้นเนี่ยเต็กป่วยเกียร์ตอนที่พรุ่งนี้พบกันใหม่กระโดดหนีออกไปเนี่ยเต็กป่วยเกียร์นะครับลอบเงยหน้าขึ้นมานิดหนึ่งอย่าลืมครับเต็กป่วยเกียร์เนี่ยคอหักต้องก้มหน้าตลอดเวลาแต่คราวนี้เต็กป่วยเกียร์กลับเงยหน้ามาคราวที่แล้วเต็กป่วยเกียร์ก็เคย แอบเงยหน้ามาติดหนึ่งนิดหนึ่งนะครับตอนที่ฟ้าผ่ากวนฉิงเงยหน้ามานิดเดียวแทบจะไม่มีใครสังเกตเห็นเพราะแค่กระดกหัวมาหน่อยเดียวเองแต่คราวนี้เต็กป่วยเกียเงยหน้าขึ้นมาแปะช่วยป่วยเอ่ยเฮ้งเสี่ยวเจี๊ยเอ่ยเต็กป่วยเกียเอ่ยทั้ง3ครับกระโจนเข้าไปในร่วมวงต่อสู้เพื่อที่จะช่วยหัวหน้าฝ่ายตัวเองแต่ก็ไม่สามารถที่เข้าไปได้ครับเพราะว่าโดนทั้งแหพลังแล้วก็ปราณดาบเนี่ยของโซมังจิมเนี่ยสกัดไว้ทำให้ต้องยืนอยู่แค่ภายนอกแต่ปรากฏว่าตอนนั้นครับโซมังจิมครับเกิดมีอาการเจ็บขาครับใช่ไหมครับโซมังจิมตั้งแต่แรกเลยเคยโดนเข็มพิษที่ขาแล้วต้องเอาดาบเนี่ยตัดเนื้อที่ขาออกไปชิ้นหนึ่งทำให้ขาอักเสบใช้พลังได้ไม่ต่อเนื่องก็เลยทำให้ได้รับบาดเจ็บทำให้มีพลังเนี่ยลดลงมาหน่อยหนึ่งเต็กป่วยเกียก็จะเข้าไปช่วยลุยซุ่งใช่ไหมคราวนี้จูงมวยเม้งเนี่ยกลับลงมือขัดขวางเต็กป่วยเกียครับไม่ให้เข้าไปช่วยลุยซุ่งได้แต่ปรากฏว่าจูงมวยเม้งกลับฉวยโอกาสที่เข้าไปสกัดเต็กป่วยเกียเนี่ยเข้าทำร้ายโซมั่งจิ้มนะครับลุยซุ่งเนี่ยที่เห็นอยู่ว่าจูงมวยเม้งเนี่ยกำลังจะทำร้ายโซมั่งจิ้มชักดาบของตัวเองออกมาครับดาบของลุยซุ่งเนี่ยก็คือดาบมารไม่สนองนะครับก็เลยจะเข้าซ้ำโซมั่งจิ้มแต่ช่วยป่วยแล้วก็เฮงเสี่ยวเจียเนี่ยก็เลยเข้ามาขัดขวางจูมวยเม้งแทนเพื่อให้โซบังจิมเนี่ยรับมือกับลุยซุ่งตัวตัวได้เปิงเองโถ้ยนะฮะที่เป็นเจ้าน้อยเนี่ยก็ชักกระบี่บ้างครับคราวนี้เพื่อที่จะสกัดความวุ่นวายของไอ้วงต่อสู้ทั้งหมดเนี่ยให้มันเคลียร์จึงแบบจะแยกคู่ต่อสู้ทั้งสองฝ่ายเพื่อให้เห็นชัดว่าใครได้เปรียบเสียเปรียบยังไงเต็กป่วยเกียร์นะครับที่ถูกจูงวยเม้งเนี่ยสกัดออกมาเพื่อไม่ให้ช่วยลุยซุ่งใช่ไหมตัวเองเนี่ยก็เลยต้องถอยกระเด็นออกไปกระโจนไปอยู่ข้างหลังลุยซุ่งแล้วก็ลงมือต่อลุยซุ่งทันทีลุยซุ่งครับโดนลอบทำร้ายโดยเต็กป่วยเกียร์คนสนิทคนไว้ใจพลาดท่าโซเซไปอยู่ข้างๆโลงดำใบนั้นครับแล้วอยู่ๆโลงดำใบนั้นนะก็ระเบิดขึ้นเอาละครับตอนนี้ผมจะจบดาบเสียดฟ้าตอนที่ 9 ไว้ตอนที่ลุยซุ่งเนี่ยถูกระเบิดจากโลงสีดำนะฮะก็ไม่รู้เป็นตายยังไงแล้วเต็กป่วยเกียร์เนี่ยมีเหตุผลอะไรในการหักหลังลุยซุ่งในครั้งนี้ความเปลี่ยนแปลงของขุมอำนาจทั้งสองขุมเนี่ยจะเป็นยังไงต่อไปก็มาติดตามในตอนสุดท้ายของเราในคราวหน้านะครับซึ่งเป็นตอนที่ 10สำหรับวันนี้เหล่าซือขอเล่ากระดาบเสียดฟ้าขอลาตรงนี้ไปก่อนแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามกันมาถึงตอนนี้ขอบคุณมากครับอย่าลืมการอ่านเสริมสร้างจินตนาการและสติปัญญานะครับถ้าชอบก็ช่วยกดติดตามให้กับทางโรงเตี๊ยมด้วยละกันแล้วก็อย่าลืมกดระฆังไว้จะได้ไม่พลาดตอนใหม่กันสำหรับเรื่องเล่าอื่นๆก็กดกันที่หน้าจอดูกันได้เลยนะครับฝากกดชื่นชอบและแบ่งปันกับชาวยุทธท่านอื่นๆด้วยละกันขอบคุณครับ